สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ท่ามกลางบรรดาหูฟังครับจากค่ายหัวกะโหลก Skullcandy ไม่ใช่สกูนะ ที่เห็นกันอยู่ทั้งหมดนี้นะครับก็คือหูฟังจาก Skullcandy ทั้ง 4 รุ่นที่เพิ่งจะเปิดตัวและวางขายในไทยล่าสุดนะครับซึ่งทางท้ายสุดเนี่ยอันนี้อาจจะดูไม่ใช่ หูฟังเพราะว่ามันเป็นตัวกระติกน้ำเพราะว่ารุ่นนี้นะครับคือจะเป็น Special Limited Edition ที่มาพร้อมกับตัวหูฟังแบบ True Wireless Skullcandy Indy นะครับนี่คือตัวเล็กสุดของเรา แล้วก็จะมี True Wireless ตัวหนึ่งที่เป็นรุ่น Push นะครับถัดขึ้นมาก็คือจะมีตัวนี้นะครับ Skullcandy Venue แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยตัวพรีเมียมสุดของ Skullcandy นะครับ Crusher ANC มาพร้อมกับระบบตัดเสียง ใครที่รู้จัก Skullcandy อยู่แล้วนะครับคงไม่ต้องพูดถึงมากว่าแบรนด์นี้จุดเด่นอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไง เพราะว่า signature ของเขาก็คือเสียงเบสตึบตึบ beat หนักๆนะครับเหมาะกับสาย street กับวัยรุ่นมากๆ ผมเองก็จะขอเล่าประวัติคร่าวๆของตัวแบรนด์ Skullcandy นะครับระหว่างที่เราแกะ Unbox เจ้าตัว Indy นะครับตัวนี้ที่เป็นสีพิเศษ Limited Edition กันไปนะครับก็ต้องบอกว่า Skullcandy เนี่ยเป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับผมแล้วก็ก่อตั้งแต่ปี 2003 นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ย Rick Alden ผู้ก่อตั้งของ Skullcandy นะครับเขาก็เหมือนกับฟังเพลงอยู่บน Walkman อะไรอย่างนี้แหละเสร็จแล้วปรากฏว่ามีคนโทรมาเขาก็ต้องเอาหูฟังออกแล้วก็มาเสียบ small talk หรือไม่ก็ยกมือถือขึ้นมาฟังเพลงต่อนะครับ ก็เลยกลายมาเป็นสินค้าตัวแรกของ Skullcandy คือตัว Portable Link ประมาณเป็นสายเชื่อมกันครับระหว่าง Small Talk ของเครื่องเล่น Walkman กับมือถือ คือสมัยนั้นน่ะมือถือฟังเพลงไม่ได้ อย่างมากมีแค่วิทยุ FM เท่านั้นนะครับ แล้วก็เติบโตต่อเนื่องมาจนกลายเป็นแบรนด์ที่ผลิตหูฟังออกมานะครับผม แล้วก็ช่วงยุคก่อน Beats จะเข้ามาดังในบ้านเราแป๊บหนึ่งเนี่ย ก็จะมี Skullcandy นี่แหละที่เป็นแบรนด์หูฟังค่ายหนึ่งที่เราวัยรุ่นสนใจครับเพราะว่าเรื่องของขนาดสีสันความสวยงามความเท่ของหัวกะโหลกตอนนั้นคือแบบว่าหลายๆคนชอบกันมากๆ เหมือนกับเล่าประวัติยาวไม่ได้แกะกล่องเลยตัวอินดี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับสำหรับ Skullcandy Indy ตัวนี้นะฮะก็ จะเป็นหูฟังแบบ True Wireless เน้นสำหรับสายออกกำลังกายสายสปอร์ตเป็นหลักก็คือตัวมันเองเนี่ยมาพร้อมกับระบบกันน้ำกันฝุ่น IP55 นะครับพูดง่ายๆว่าสามารถจะใส่ไปออกกำลังกายได้สบายๆนะครับนี่นะครับรูปทรงดีไซน์ของมันก็จะมีทั้งตัวจุกหูฟังแบบ in-ear นะครับผมก็จะมีตัว Stability Gel นะครับเพื่อช่วยให้สามารถใส่แล้วก็ซับกับหูได้มากขึ้นพอใส่ปั๊บมันก็จะมีตัวล็อกกับบริเวณใบหูตรงส่วนนี้นะครับเพื่อให้ที่จะได้ไม่หลุดหล่นเวลาเราวิ่งออกกำลังกายครับหรือว่าเป็นตัวล็อกอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับในชุดเขาก็จะมีหูฟังอีก2ชุด นะมาให้เปลี่ยนไซส์ด้วยเผื่อบางคนแบบอยากจะปรับขนาดตัวหู in-ear นะครับเรียกว่าเปลี่ยนโทนเสียงด้วยเพราะจริงๆแล้วหูฟังแบบ in-ear นะครับถ้าเกิดว่ามีการปรับขนาดเรื่องของตัวจุกเนี่ยมันก็ช่วยปรับเรื่องของโทนเสียงจากหูฟังได้ถ้าเราเลือกไซส์ที่มันแน่นหูมากๆคับหูไปเลยอ่ะเบสจะหนักหน่อยถ้าเกิดอยากได้เบสเบาลงมาเพิ่มเสียงกลางกับเสียงแหลมเนี่ยก็จะเลือกหูฟังที่แบบคลายๆนิดนึงก็คือไม่ต้องแน่นหูมากนักนะครับก็ลองมาเลือกปรับกันดูแล้วกันอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นรุ่น limited มีขายแค่70ชุดเท่านั้นในเมืองไทยนะครับคือจะมาพร้อมกับตัวกระติกเก็บความร้อนความเย็นอันนี้ก็เป็นตัวของ CamelBak นะครับนี่ แถมไปด้วยกันเลยไม่รู้ว่าเราขึ้นมาเนี่ยน่าจะขายหมดแล้วหรือยังนะครับสำหรับการควบคุมนะครับหูขวาของตัว Indy เนี่ยก็จะเป็นตัว master ก็คือถ้าเกิดใช้เวลารับส่งรับสายคุยกันเนี่ยก็ใช้ฝั่งขวาเป็นหลักนะครับเวลาสายไปปุ๊บแบบนี้นะสำหรับการควบคุมเสียงนะครับแตะฝั่งขวาหนึ่งที่เป็นการเพิ่มแตะฝั่งซ้ายเป็นการลดแต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนเพลงครับก็แตะค้างข้างขวาไว้ที่2วินาทีจะเป็นการเล่นเพลงถัดไปถ้าเกิดย้อนกลับเพลงก่อนหน้าก็แตะข้างซ้าย2วินาทีครับแต่ถ้าเกิดเรามีการแตะค้างเอาไว้3วินาทีไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาครับก็จะเป็นการปิดหูฟังครับสำหรับเสียงนะครับจากที่ลองฟังมาตัวนี้ก็เบสหนักเป็น signature อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เน้นฟังง่ายๆสบายๆนะครับพวกเสียงกลางกับเสียงแหลมอาจจะบางไปนิดนึงก็รวมประมาณว่าใส่หัววิ่งออกกำลังกายได้สบายๆครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะรับการชาร์จแบตผ่านตัว charging case ตัวนี้นะครับแล้วก็เสียบชาร์จแบบนี้แหละ ตึ้งนี่ครับ ล็อกเรียบร้อยครับก็เป็นการชาร์จชุดหูฟังเนี่ยมันฟังได้4ชั่วโมงครับสามารถชาร์จกับเคสได้อีก3ครั้ง มาต่อที่รุ่นที่2นะครับ Skullcandy Push สำหรับตัวนี้ก็จะมีดีไซน์และขนาดที่เล็กลงมากว่าเดิมเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับตัว Indy เนี่ยมันจะเป็นแบบ earbud ยาวๆลงมาเป็นก้านใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับฟิตเข้าไปในรูหูเลยนะครับสำหรับตัวของ Push ตัวนี้นะ ภายในกล่องก็ จะมีอุปกรณ์มาให้ตั้งแต่ตัว Charging Case นะครับนี่อันนี้เราแกะกันสดๆร้อนๆเลย Charging Case นะครับหู ใหญ่กว่าที่คิดไปอีก แล้วก็ตัวกล่องนี่สามารถชาร์จเพิ่มอีก1ครั้งก็ฟังต่อได้6ชั่วโมงก็เป็น12ชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกหูนะครับเป็น Secure Fin Fit นะครับก็คือเหมือนกับเป็นครีบฉลามเอามาล็อกหูเราอีกทีนึงนะครับแล้วก็มาพร้อมกับมาตรฐาน IPX4 นะครับเหงื่อน้ำฝนอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับตัวกล่องก็จะมีฝาพร้อมกับตัวล็อกครับก็สามารถจะกดแล้วเปิดขึ้นมาได้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นการเสียบตัวหูฟังเอาไว้เพื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่นะครับข้างล่างก็มีไฟสถานะว่าตอนนี้แบตของตัวเคสมีแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าตอนชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีแดงนะครับส่วนปุ่มด้านหน้าตรงนี้ก็ไว้กดเพื่อเช็คสถานะแบตเตอรี่ของตัว charging case ครับในกล่องมีให้อีกคู่มือการใช้งานแล้วก็มีตัวจุกหูฟังมาให้อีก2ไซส์ด้วยกันนะครับก็เลือกปรับเอาขนาดที่เราชอบได้นะครับเดี๋ยวลองมาดูก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าง L ข้างซ้ายนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับแบบนี้ ส่วนวิธีการควบคุมเพลงหรือว่าการทำงานเนี่ยก็จะคล้ายกันครับก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการกด 1 ครั้งเพื่อเล่นหรือหยุด กด 2 ครั้งเพื่อลดเสียง และกดค้าง 2 วิเพื่อย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้า ฝั่งขวาก็กด 1 ครั้งเพื่อเล่นหรือหยุดเหมือนกันนะครับแล้วกด 2 ครั้งติดกันเพื่อเพิ่มเสียง กดค้างไว้ 2 วินาทีเพื่อเลื่อนไปเพลงถัดไปถ้าอยากจะปิดหูฟังก็กดค้างไว้ 3 วินาทีครับส่วนวิธีการจับคู่หูฟังนะครับก็ต้องบอกว่าเราสามารถที่จะเปิดฝาแล้วก็เอาตัวหูฟังออกมาเลย มันก็จะเข้าสู่ pairing mode อัตโนมัติ ไฟจะกระพริบเป็น 2 สีนะครับ นี่เป็นน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงก็คือจะเข้าส่วนของ pairing mode นะครับแล้วก็จะลอง pair กับมือถือดู แล้วก็พอเปิดเพลงมาปุ๊บนะครับอย่างแรกที่เตะหูมากๆก็คือเรื่องของเสียงเบสนะครับมาแบบเป็นสัญลักษณ์ของค่ายนี้เลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของมิติความลึกใช้ได้ทีเดียวนะครับรวมๆผมมองว่าตัวของ Skullcandy Push เนี่ยมิติของเพลงนะครับความกว้างของเสียงเนี่ยดีกว่าตัวของ Indy พอสมควรเหมือนกันครับ แกะที่เป็น True Wireless ไป 2 รุ่นแล้วนะครับ ต่อมามาต่อที่แบบ Over Ear กันดีกว่านะครับ กับ Skullcandy Venue นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาวแดงแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ความอลังการคือแน่นอนว่าอันนี้แหละครับ สไตล์ของ Skullcandy แฟนๆ ตัวจริงต้องคุ้นเคยกับรูปแบบนี้ นี่มันต้องมาลักษณะนี้นะครับ หูฟัง แบบนี้เลย แต่นี้ต้องบอกว่าเรื่องของสีสันลวดลายเนี่ยดู soft ลงกว่าเมื่อสมัยนู้นนะ ถ้าตอนนู้นต้องแบบว่ามาแบบสีจัดๆสะท้อนแสงเขียวส้มชมพูแบบหูดุเดือดนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตัวหนังนี่โอ้โหผมว่านุ่มใช้ได้นะครับสำหรับตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ตัว Venue ของ Skullcandy ตัวนี้ ก็มีเรื่องของตัว Find Try นะครับ คือสามารถที่จะค้นหาหูฟังได้ถ้าเกิดว่าเราลืมวางไว้ที่ไหนนะครับเพราะว่าสามารถ sync กับแอปบนมือถือได้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของมันเนี่ยเขาบอกว่าฟังได้ต่อเนื่องยาวนานสูงสุดถึง 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แต่นี้ขึ้นอยู่กับว่าเราปรับระดับเสียงความดังเบาอะไรแค่ไหนด้วยเนาะเชื่อมต่อกับมือถือผ่านบลูทูธ 5.0 นะครับผมเป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็มีระบบชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จ 10 นาทีฟังได้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะ แล้วก็มีตัว ANC นะครับหรือว่า Active Noise Cancellation ด้วยไว้ตัดเสียงรบกวนรอบข้าง อันนี้จะเป็นสี White Grey Crimson นะครับนะอีก 3 สีที่วางขายก็จะมี Mauve Red นะครับเป็นสีแดง มี Moss Olive นะครับเป็นสีเขียว แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำ Black นะครับมตัวนี้ก็ดูโดดเด่นดีนะครับหูฟังขาวแล้วก็ตัดกับแดงนี่ครับก็ปรับขนาด ตามสรีระของศีรษะเราได้ เล็กใหญ่ก็ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็กดล็อกปุ๊บให้มันแน่นขึ้นก็แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราใครชอบแบบไหนแน่นหน่อยหรือว่าหลวมๆหน่อยก็ได้เหมือนกันนะฮะส่วนการควบคุมนะครับก็จะมีปุ่มอยู่บริเวณด้านขอบขอบของตัวหูฟังนี่เลยก็คือปุ่ม power เปิดปิดนะครับแล้วก็เช็คไฟแบตเตอรี่ได้ว่าถ้าเกิดไฟ 4 ดวงคือแบตเต็ม 100%ครับมีปุ่ม ANC เปิดระบบตัดเสียงได้ตรงนี้ อีกฝั่งนึงก็จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับผมแล้วก็มีช่องไมโครโฟนที่เห็นกันอยู่ ส่วนพอร์ตด้านล่างก็จะมีการชาร์จผ่านไมโคร USB ครับผมแล้วก็จะมีช่องหูฟัง 3.5 เอาไว้ต่อกับสายบางทีต้องการฟังจากสายก็สามารถทำได้เหมือนกัน ตรงกลางก็เป็นปุ่ม play กับ pause นะครับเพื่อเล่นและหยุดเล่นแล้วก็ใช้รับสายได้ด้วย ส่วนการเรียกตัว Assistant นะครับอย่างเช่นตัว Google Assistant หรือว่าจะเป็นตัวของ Siri ค่อยกด 2 ครั้งที่ปุ่ม play ตรงกลางตรงนี้นะครับก็เป็นการเรียก Assistant ขึ้นมา ส่วนการ control เพลงนะครับเริ่มในเพลงถัดไปก็กดปุ่มบวกค้างไว้ 3 วินะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้าหรือต้นเพลงก็กดลบค้างไว้ 3 วิครับสำหรับเสียงของตัว Venue นะครับตัวนี้เสียงเบสก็ยังแน่นลึกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าด้วยความที่ขนาดมันเป็นแบบ full size นะครับ driver มันใหญ่ขึ้นเสียงกลางและเสียงแหลมก็จะขับได้ดีกว่าพวกรุ่นที่เป็น True Wireless นั่นเองนะครับเรียกว่าฟังได้เพลินกว่าแล้วก็จังหวะ beat ก็มันกว่า มาปิดท้ายกันที่ตัวนี้เลยครับ Proudly Present มากๆ แนะนำจริงๆ Skullcandy Crusher ANC นะครับเจ๋งยังไง เจ๋งตรงที่ว่ามันมีเทคโนโลยี Sensory Bass นะครับจำลองการสั่นการกระพือของลำโพงแบบ มาอยู่ที่หูเราเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับเป็น 2 ชิ้นนะครับ ฟึบมา หูฟังก็ออกแบบมา ข้อต่อที่สามารถหมุนพลิกครับพับได้เป็น form factor เล็กลงทำให้สามารถจะพกพาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วกางมาเป็นแบบ full size เหมือนเดิมแบบนี้นะครับปึ๊บปั๊บแล้วก็ครอบหูอย่างนี้ชึบ นี่นะครับมาแบบเต็มพิกัดเลย รุ่นนี้จะมี 2 สีครับคือสีแดง Moor Red นะครับจะเป็นสีแดงเข้มเลยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเป็น Fearless Black นะครับเดี๋ยวลองดูดีไซน์กัน นี่นะครับ มีปุ่ม control อยู่ด้านล่างครับตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม power ครับเปิดปิดแล้วก็มีสถานะของไฟนะครับเปิดมาก็แบตกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไฟจะขึ้นเต็มตามนั้น 100% 4 ดวง 75 3 52 แล้วก็ 1 ดวง 25% นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับตามตำแหน่งเลยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตัวนี้ที่เราบอกไปคือตัว sensory bass ครับสามารถจะเลือกปรับระดับของการกระพือการสั่นไหวของตัวหูฟังได้นะครับคือถ้าเลื่อนมาล่างสุดนี่คือปิด ถ้าอยากให้มันแบบจำลองการสั่นสะเทือนของลำโพงเบสมาทีแล้วกระพือทีนึงนี่ก็เลื่อนขึ้นมาเลื่อนมาเลื่อนมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ตัวหูฟังมันจะสั่นครับแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงโซนเนี้ยมันจะสั่นแล้วก็แทกหูเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือไม่เชิงกระแทกหรอกแต่มันจะมารู้สึกว่าเฮ้ยคือเบสมันมาพร้อมกับการสั่นแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมแล้วก็มีระบบ Personalize นะครับที่สามารถจะ analyze หูของเราแล้วก็ปรับเสียงออกมาให้เหมาะกับสภาพหูของเราได้ด้วยนะครับรวมถึงระบบ ANC นะครับ Active Noise Cancellation ก็ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้เช่นกัน ส่วนพอร์ตต่างๆตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้พอร์ตชาร์จเป็น Type C แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีช่องหูฟัง 3.5 เอาไว้ด้วยบางอารมณ์ต้องการฟังผ่านสายครับไม่ต้องการฟังผ่านบลูทูธซึ่งตัวนี้ก็รับบลูทูธ 5.0 อยู่แล้วนะครับวางไว้ก่อนนะในกล่องมีให้อีกครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสายของ USB Type C นะครับเอาไว้ชาร์จตัวหูฟังนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสาย 3.5 สำหรับตัวหูฟัง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไว้เสียบกับสมาร์ทโฟนครับ แล้วก็จะมีตัวรีโมทไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะที่ตรงสายนะครับสำหรับการใช้งานนะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าพอมีระบบ Personalize สามารถปรับเสียงได้เนี่ยมันก็จะต้องเชื่อมต่อกับแอปบนสมาร์ทโฟนนะครับก็ใช้แอปของ Skullcandy ครับมีทั้งบน Android แล้วก็ iOS ส่วนระบบตามหาหูฟังก็จะมีตัว Tile App นะครับสามารถติดตั้งเพิ่มได้เหมือนกัน เอาไว้สำหรับเช็ค location ว่าล่าสุดเนี่ยเราวางเจ้าหูฟังนี้เราไว้ที่ไหนคือบางทีหาไม่เจอนะครับสำหรับการควบคุมครับรุ่นนี้ก็พอปุ่มเยอะเดี๋ยวก็มาดูกันหน่อยแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้าง ปุ่ม power กดค้างไว้ 30 วินาทีจะเป็นการเปิดเครื่องนะครับถ้าเกิดกดค้างมากกว่านั้นก็จะเป็นการเข้าสู่ pairing mode ค้างมาปุ๊บ นี่ครับก็การเปิดและ ไฟ 3 ขีดคืออะไรคือแบตตอนนี้มี 75% นะครับนี่ก็เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไว้ปรับ sensory bass ที่บอกไปนะครับปรับความดังความถี่ของเบสได้รวมถึงการกระพือของตัวหูฟังด้วย แล้วก็ที่ฝั่งด้านซ้ายนะครับด้านนอกจะมีตัวของเซ็นเซอร์ที่ไว้สามารถเปิด ambient mode ได้ สมมติเราใส่หูฟังฟังเพลงอยู่แบบนี้นะครับ ต้องการจะเปิดฟังเสียงข้างนอกจากคนรอบข้างก็แตะค้างปุ๊บก็จะมีเสียงขึ้นมาพูดว่าเป็น ambient mode ครับก็จะเป็นการเปิดหูให้ฟังเสียงรอบๆข้างเข้ามาได้นะครับตั้งแต่ค้างอีกทีนึงก็เป็นการปิดก็จะเป็นการสลับระหว่าง ambient mode เปิดเสียงรอบข้างกับ noise cancelling mode หรือการบล็อกเสียงภายนอกออกไปนั่นเองนะครับกลับมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มเริ่มหรือหยุดกับปุ่มลดเสียงครับต้องบอกว่าตัวเนี้ยกดหนึ่งครั้งเพิ่มเสียงกดค้าง 3 วิไปเพลงถัดไปนะครับผมแล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่กดไว้รับสายวางสายนะครับรวมถึงถ้ากด 2 ครั้งเพื่อเรียก Google Assistant นะครับบน Android หรือว่าเรียก Siri บน iPhone ล่างสุดก็จะเป็นปุ่มลดเสียงนะครับแล้วกดค้างเอาไว้ 3 วิก็จะเป็นการย้อนไปต้นเพลงหรือว่าเพลงก่อนหน้าสำหรับแบตเตอรี่ของตัว Crusher นะครับก็อายุประมาณ 20 ชั่วโมงนะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราปรับเรื่องของความดังเสียงแค่ไหน เปิดตัวเบสหนักเท่าไหร่ด้วย จากที่ลองฟังนะครับตัวของ Crusher ANC ก็ต้องบอกว่าเรื่องของพลังเสียง การมี Dual Driver เข้ามาเสริมเนี่ยทำให้มิติรวมถึงรายละเอียดของเสียงต่างๆเนี่ยคมชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับพอมี driver 2ตัวเนี่ยมาช่วยกันขับนะครับเรื่องของเสียงกลางเสียงแหลมก็ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็และตัวเบสนี่ก็ยิ่งลงลึกไปได้กว่าเดิมอีกรวมถึงระบบสั่งตัววูฟเฟอร์ด้วยนะครับคือจากที่ฟังมาทั้งหมดไอ้ตัวนี้แหละครบจริงๆ อย่างที่บอกมันคือตัวท็อปสุดในซีรีส์ของ Skullcandy ทั้งหมดที่เราเอามาลองกันในวันนี้ วันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับหูฟัง Skullcandy ทั้งหมด 4 รุ่น 4 สไตล์ด้วยกัน มาถึงเรื่องของราคากันบ้างดีกว่า เริ่มจากตัวเล็กสุดนะครับ Skullcandy Indy หูฟัง True Wireless แบบที่เป็นลักษณะของ Earbud นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอีกรุ่น True Wireless ที่ driver ใหญ่ขึ้นแต่ขนาด Form Factor เล็กลง ตัวนี้จะวางขายอยู่ที่ 5,500 บาทนะฮะ สีของตัว Push นะครับ มีทั้งหมด 4 สีคือ Psycho Tropical Teal Dark Gray Indigo Blue แล้วก็ Gray Day ส่วนตัว Skullcandy Venue นะครับ ราคาอยู่ที่ 7,200 บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดครับ Crusher ANC ตัวนี้แนะนำ 13,900 บาทก็ต้องบอกว่ามีจุดเด่นเลยนะครับ เรื่องของความลึกของเบสนะครับมิติแล้วก็การสั่นสะเทือนของตัววูฟเฟอร์บนหูฟังเนี่ยไม่ธรรมดาสำหรับใครที่สนใจนะครับหูฟังของ Skullcandy ตอนนี้ก็มีวางขายทุกร้านหูฟังชั้นนำรวมถึงร้านค้าออนไลน์ด้วย คุณไปดูพวก JD Central นะครับ Power Buy King Power มั่นคง IT City JIB อะไรพวกนี้มีหมดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ร้านค้ามันปิด ยังไงต้องลองเช็คตามร้านค้าออนไลน์ดูแล้วกันนะครับผมรีวิวมาทั้ง 4 ตัวนะครับ ใครสนใจชอบตัวไหนยังไง คอมเมนต์มาได้นะครับที่ด้านล่างเลย แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผม เพราะว่าถึงแม้ในช่วงกักตัวเราก็ยังมีพวกของเล่นใหม่ๆมาแนะนำกันตลอดครับ รวมถึงมีคลิปดีๆ gadget ดังๆ มารีวิวให้ดูด้วยเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ